แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเหรอเลือกทางนี้
แล้วแต่ได้หมดเอาที่ถนัด
หมุนทาง แล้วนี่ใส่หมดเลยปะ
ได้เลยหมดเลย ผักให้ถึงก้นเลย เวลาเวลาหมุนใช่ไหมก่อน ให้เก็บขอบเห็นข้างๆมันจะมีฟองไหม
อืม
ให้เก็บขอบข้างๆด้วย
อ๋อ
ได้อยู่ ได้ สลับกันไปสลับกันมา ให้ข้างๆมีฟองด้วย เบอร์สาม
เมื่อยแขนเหรอ
เหนื่อยอยู่
มันเอาขอเก้าอี้หน่อย เอาหน่อย
เคาน์เตอร์สูงมาตรฐานนะ
เออ ไม่ไหว อุ้ยกระเด็น
ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ ถนัดไหม ได้ไหมได้ไหม
มันจะไม่หักใช่ไหมเนี่ย
ด้วย
เอานี้ได้ไง สวย เหมือนเม็ดอะไรดำสีดำดำเมื่อกี้ มีฟองมีฟอง
เอาดู
ยอดอ่อน
ใกล้แล้วแต่ว่าฟองมันยังไม่สวยปล่อยเลย ถ้ามันมีเม็ดดำๆก็ ตีอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาเอาของออกก่อน มันมาพร้อมกัน ร้อนด้วย
เออ น้ำผึ้ง มีฟอง
มันจะกลายเป็นยอดแข็ง
เนี่ย
อ่ะยอดแข็งไปแล้วไม่เป็นไร
มันจะอร่อยไหมล่ะ
มันก็จะกระด้างหน่อยนึงพอแล้วเอาพอแล้ว พอได้อยู่เราต้องตีตัดฟองอากาศออก ด้วยหนึ่งหน่อยนึง ไม่ให้มันเนียนเห็นไหม เนื้อมันจะมันเงา มีอะไรสีดำ มันไข่ดิ มันก็เหมือนแมลงไหม
แมลง ไม่รู้เคยทำกิน
ที่เขาเอาไปทำไอ้เนี่ยก็อย่างนี้แหละ ไส้ขนมเบื้องอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะหวานหวาน เหม็นคาวไหม
อืม
เออเขาไม่เคยกินเลย
ลองดิ
ไม่ชอบ แค่นี้เอง
อร่อยอยู่
ทีนี้ก็
ก็มาตีใส่กันอีก
เอาส่วนผสมมาผสมกันไม่ ตะล่อมเป็นไหม ไม่เป็น
หอมหอมกาแฟ
ใส่เข้าไป
แล้วก็คนใช่ไหม
ไม่คนเขาเรียกว่าต้องตะล่อม
ตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะให้ทำให้ดู
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวทำให้ดู ตะล่อมถ้าเราคนนะ ไข่ขาวยุบใช่ไหมแป้งหด
อืม
ตะล่อมคือทำอย่างนี้ รวดเร็วแต่เบาบาง
น่าโอ้ยน่ากินมาก
อืม
เหมือนเหมือนเค้กเลย ในคราวหน้าเราทำไอติมกันเถอะ
ซื้อครีม
อืม
ที่ชุ่มเนี่ย ไม่ ใช้ข้อมือบิด
เอามาชิ้น ฉันก็ใช้มือได้เหรอ
ตรงกลางอย่างนี้เหมือนตักขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้ แล้วเขา สลับชั้นผัก หนีดันเดอร์
ปิวแล้วแก
ไม่ต้องไปไกล
อ้าว
กลัวร้อนเฉยๆที่บอกอ่ะ
ก็ขวางทางเฉยๆเราที่หนี ตอนที่เป็นไอ้นั่น
อ่ะพอ น้อย
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่คือให้มันเข้ากันประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มันเข้ากันเยอะไปหน่อย
มันน่าเหมือนไอติม เพราะว่าต้องเอาอันนี้ด้วยนี่
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามา
เยอะอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวตก เยอะอยู่
เหมือนไอติมเลยอะ อันนี้ต้องคนให้เข้ากันหมดเลยไหม นะ
ใช่ อ่ะทีนี้เปลี่ยนเป็นไม้พาย แล้วแต่คนสะดวกนะบางคนใช้ไม้พายหมดเลย
ก็ตะล่อมเหมือนกัน
ไม้พายทำแบบนี้ ปัดตรงกลางขึ้นมา กลางขึ้นมา
เออเพราะมันอยู่ข้างใต้ข้างใต้หมดเลย
ด้านข้าง ใช่ นะมันจะเข้ากันง่ายกว่า
อันนี้กาแฟสดไหมเนี่ย
ใช้เน็ตกาแฟ มันหอมกว่ากัน
อืมหอม แกแต่มอคค่ามันก็จะหอมกว่าอยู่นะ
มอคโคน่าไม่หอม
หรอ
เมื่อกี้ใช้เขาที่เราใช้
มันเรียกว่า
มันหอมละมุนมันไม่หอมฉุน ชอบหอมฉุย มันดับกลิ่นคาวไข่ดีกว่า
อืม
หักข้อมืออย่างนี้อันนั้นมันเป็นการ อย่างนี้ นึกถึงพายเรือเนี่ย นะ
หมุน
เออ ไม่งั้นมันไม่เข้า ถ้าทำนานอย่างเงี้ยนานเกินไปแล้ว
พอแล้วเอ้ย
มันยังไม่เข้าคือคือแป้งมันไข่มันจะยุบ
อ๋อ
นะเริ่มนาน
มันเป็นฟองแล้วอ่ะ
ใช่ไข่มันมันยุบมันทำให้แป้ง
พอแล้วไม่จับไม่จับแล้ว
มันไม่เข้าไม่ถ้า
เออ
ก็ต้องหัดนะมันจะมีครั้งแรก
ก็ ไม่ใช่มันพอแล้วไง
มันจะทำให้
เพราะว่ามันพอดีกับวันนี้เราก็เลยไม่จับไงมันน่าจะพอดีแล้ว
ทำให้ไข่มันทำให้เค้กไม่ฟูเออ
อืม
เพราะว่ามันใช้เทคนิคการตีไข่ให้ฟูใช่ไหม
อืม
ถ้าเราตะล่อมมากมันจะเป็นแบบนี้แหละ มันต้องพอดีต้องเร็วแล้วก็เบา
เร็วและเบา
อืม เห็นไหมยังไม่เข้าเลย แต่เราตะล่อมมากเกิน
ๆอ๋อ อืมมันก็เลย
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเค้กจะเป็นก้อนเป็นไต
แม่จะอร่อยไหมเนี่ย
ก็กินได้อยู่
พี่ใหม่ทำให้แม่ไม่อร่อยแน่เลยอ่ะ
ไม่หรอกรสชาติไม่ได้ก็ก็ต้องบอก
<laughs>
บอกแม่ไปว่า
โอ๊ยแม่แยกไม่ออก
ไม่มันจะรู้สึกได้เลย มันเป็นครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกเสมอ
ครั้งแรกของพี่ใหม่ในการตะล่อมครั้งที่แล้วแค่หมุนไม่ได้ตะล่อม ตอนที่อยู่โคราชอ่ะ
ก็มันมันต้องใช้ความฝึกฝน
แล้ว มันนานด้วยเออมันนานด้วยกว่าที่ฉันจะมาจับใหม่
ต้องฝึกฝนบ่อย
เพราะตอนนั้นยังทำงานอยู่โคราชอยู่เลย
ๆว่าชิฟฟ่อนทำยากกว่าสปันหรือว่าบัตเตอร์เค้ก
เออ เอออยากกิน
แต่ว่ามันมันขาดกับมันไม่ต้องใส่สารเสริมมันดีกว่ากัน
อืม แค่มะนาวก็พอ
อย่าเรียกมะนาวว่าสารเสริมเลย
อืม
สาร เกียร์
นี่ทำไมเป็น
มันเห็นไหม เบาๆและ เป็นตัวอบ
โอ้เสียงน้ำ
น้ำจากมือนี่แหละ อีกห้านาที เรียบร้อย
Yes.